สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะซึ่งตอนนี้ เดี๋ยว ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเกมอะไรก็ไม่รู้ซึ่งพี่ผมส่งมาให้นะ โจ โอ ซึ่งเกมนี้เห็นมันน่าเล่นมากเลยภาพก็สวยนะ อะไรวะเนี่ย ซึ่งผมก็เพิ่งเข้าสมัครเกมรหัสมาตะกี้นี่เลยนะฮะ ก็ เห็นว่ามันน่าเล่นดีก็เลยลองมาเล่น แค่นั้นแหละฮะเหตุผล แถมว่ามีการแต่งปืนนะฮะมันแต่งยังไงวะ แต่งยังไงวะ อ๋อเปลี่ยนอาวุธ มีการทดสอบยิงนะฮะไหนเดี๋ยวนี้ โห การจับปืนเนี่ย ผมว่าเมาส์มันเร็วไปฮะ
Cover me, I'm reloading.
โอ้โห โจ ทำไมผมรู้สึกว่าเกมผมมันแหลกๆวะ
Changing mag.
ผมว่าเกมผมแหลกไปน่าแล้ววะ แล้วกูจะ เปลี่ยนปืน เลือก โอ้โห ว้าวอะไรเนี่ย โอ้ลายสวยมากเลย ซื้อทั้งหมด2อย่าง โอ้โห ผมจะสามารถเฟีลได้เลยทีเดียวมาลองดูสิ อันนี้แบบสั้น ความเสียหาย ลดลง2เลยเหรอโอ้โห อัตราความแม่นยำ0โหผมว่าเอาอันนี้ละดีละ ซื้อทั้งหมด12อัน ซื้อ เงินนี่หมดไปเป็นเบื่อเลย ทดสอบปืนหน่อยสิ โอ้โห
Reloading!
อือหือ อ๋อมีให้เหยียบด้วยโอ้โหเพิ่งรู้
Changing mag. Cover me. I'm reloading.
ยิงทะลุกระจกด้วย ต่อเลยเหล็ก
Reloading! Cover me. I'm reloading.
เหล็กนะฮะอันนี้เป็นเหล็ก อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกช่างมันเถอะ อันนี้ก็เหมือนกับเหล็กเหมือนกันแต่มันไม่ใช่แบบเหล็กหนาๆนะไม่ใช่ โอ้ เปลี่ยนปืน มันแหลกๆวะ แล้วปลดล็อก อะไรวะเนี่ยรางวัล อะไรวะคุณงง ปลอกเก็บเสียง ผมว่าปลอกเก็บเสียงไม่ต้องใส่ดีกว่าฮะ โห ปืนนี่โคตรเฟี้ยว ผมว่าไอ้เจ้าเนี่ยไม่ต้องติดอะไรเลยดีกว่า แมกกาซีนมีแค่นี้เหรอ เลเซอร์นี่ ปรับเป็นสีเขียวดีกว่าฮะ สีดำสวยสวยสวยหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อผมรู้สึกว่าเมื่อกี้จะเห็นมีให้ซื้อแบบเป็นวันกับถาวรด้วยนะฮะ ทำไมการชักแต่ละปืนของกูมาเนี่ยทำไมมันต้องแหลกด้วยวะ สำหรับใครที่ชอบเกมแนว FPS แบบนี้นะก็สามารถลองมาโหลดเล่นได้นะ ย่าใช่แล้วก็ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้ ถ้ารู้สึกว่าชอบก็ลองมาเล่นดูนะฮะซึ่ง คุณจะเล่นไม่เล่นอยู่ที่ตัวคุณแล้วฮะ แล้วสำหรับวันนี้มารีวิวเกมแค่นี้นะฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะฮะจะเอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงในกลุ่มไอ้เจ้าเกมนี่แหละ เพราะฉะนั้น บายครับผม
Get
Go.